โถกูกูจะชิ่ง มึงมีตังค์เนี่ยกับเงินที่มึงมีกับเงินที่กูมีแลกเนี่ยเท่ากันหรือเปล่าเถอะกูพูดแค่นี้แหละ กูไม่ดูถูกหรอกนะ
อันนั้นไม่จำเป็นนะครับผมผมแค่มีกินมีใช้ผมผมก็พอ
หรอกูก็ทำมาหากินเหมือนกันน่ะ ไม่ต้องมากลัวหรอกว่ากูจะไม่จ่ายค่าแท็กซี่โอ้โห กูไม่ได้ไงอ่ะร้อนตัวไม่มีตังค์จ่ายค่าแท็กซี่ถ้ากูไม่มีตังค์จ่ายค่าแท็กซี่นะกูไม่ยอมเหมาให้มึงพามาถามหรอก
ก็นี่ไงคุยกับพี่ตำรวจแล้วแค่ลงมาคุย
ไม่คุยอ่ะไม่อยากคุยหรอกนั่งรอไอ้ตรวจมาเดี๋ยวไปไป
เขาไม่อยากคุย ไร้สาระด้วย
นะ ทำงานมีงานอีกเยอะตำรวจอ่ะไม่ต้อง
ใช่
ที่นี่
ไม่เกรงใจเจ้าหน้าที่เขามั่งเหรอ ฮะกูคุยกับมึงอะมึงมันไม่เข้าใจเอง โธ
เดี๋ยวรอให้ตรวจเข้ามาก็ไปกันเลย
่
นอนเลย
<laughs> กลัวไม่มีแล้วแหละ จะบอกให้ ที่กูเป็นอย่างเงี้ยเพราะกูจั่ว เข้าใจปะ คำว่าจั่วแต่ที่กูพูดอย่างนั้นให้มันดูดีไง ไม่ให้มองว่าเป็นอย่างนั้นไง ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยอยากอัดคลิปคลิปเลย มองจะลองอย่างนี้ใช่ไหม ฮะ พอลูกค้ากูนัดกูรีบแลกเงิน เอายังไง มึงจะยังไงไอ้คนขับ ฮะ เอากูถามมึงจะยังไง ให้พี่ให้หมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอให้ตรวจมา
พี่ให้เดี๋ยวไปแลกตังค์หรอวะนะ เพราะพี่พี่เห็นว่าหนูยืนตรงนี้ทุกวัน
เดี๋ยวรอให้ตรวจเข้ามาให้ว่าให้ว่าไป
ในบอกแลกตังค์สายสามก่อน
แจ้งแจ้งเข้ามาแล้วแจ้งเข้ามาแล้วรอก่อนรอก่อนรอตัวเข้ามาก่อน
เดี๋ยวผมขอดับเครื่องรถก่อนนะครับผม
นะ
ขอไปดับเครื่องรถก่อนนะครับผม
ไม่ต้องไป
นั่งรอนี่ก่อน นะต่างคนต่างเนี่ยนั่งรอนี่
อืม มึงอยากสร้างปัญหาเองนะ
แล้วตัวตัวเข้ามาไม่ค่อยไป
มึงอยากสร้างปัญหาเองนะ
ไม่ปล่อยไม่ได้จับ
อย่างนึงกูไม่ได้คนผิดด้วยมึงเป็นคนผิด หัดรู้ตัวซะด้วย โถมากระชากแขนกูแล้วกูไม่
ไม่ได้กระชากครับ
ไม่ได้กระชากเหรอและที่นี่ทำเพราะอะไรป้องกันตัวเองป่ะ เออ นี่ป้องกันตัวเองนะ
ผมไม่ได้ทำร้ายคุณนะ
ไม่ทำร้ายเหรอวิ่งมากระชากแขนเนี่ยคืออะไร
ไม่ได้กระชากครับแค่ไม่ให้คุณวิ่งหนี
คนอื่นเขามีพยานไม่ยังต้องแยะ
ก็ได้ครับผม
อืม
ให้เขาเป็นพยานได้ครับเปิดกล้องได้ครับ
ได้ ได้ ทุกคนก็เป็นพยานกันได้ มึงเชื่อกันนะนะของคนขับแท็กซี่อย่างมึงอ่ะที่ไม่มีมารยาทต่อลูกค้าเลยอ่ะ เขาให้ถามเลยว่ามึงจะไปส่งกูถึงที่ไหม อืม เพราะกูก็เนี่ยกูก็ยืนอยู่ตรงนี้ทุกวัน ทำไมอ่ะ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยอ่ะ กับมึงกูแค่ว่าตอนนี้เคแบงค์มีปัญหา เออมันโอนเงินสดไม่ได้ มึงไม่เชื่อหรอที่หากูโกหกเหรอ ฮะเดี๋ยวกูจะโชว์เงินมึงเนี่ยเงินนอกเนี่ยกูมีแลกเนี่ย
ไม่จำเป็นนะครับผม
ไม่เป็นแต่หัวสมองมึงคิดไง
ผมใช้เงินไทยครับ
มึงจะดูคนอย่างมึงไม่รู้ ฮะ นี่เลขทะเบียนนี่ ก่อนโทรแจ้งศูนย์กันดีกว่า แท็กซี่บริการไม่ดีแล้วก็ขอให้ติดแบบนี้ตลอดไป อืม ไปทำมาหากินอย่างอื่นซะเถอะ จริงๆอย่าขับแท็กซี่เลย ไม่มีหน้าที่บริการคนน่ะลูกค้า จริงๆทุเรศมาก สารเสพติดกูไม่มีหรอกที่กูผอมเพราะกูเป็นเอดส์ กูนี่มันดูดีไม่แค่นั้นแหละกูบอกเป็นเอดส์กูอายเขาไหมกูไม่อายแต่หนูเป็นเอดส์ค่ะทำไมคะ ไม่อ่ะไม่พูดต่อหน้ากล้องเลยเนี่ยถ่ายไปดิ เดี๋ยวนะมันเวียนก่อน กูไม่พูดอยู่แล้วมันตรงนี้เพราะว่ากูก็อยู่อย่างนี้ประจำ กูก็ทำงานอยู่ที่นี่ ตรงนี้ก็ที่กระโหลกกะลาโถตะโกนเขาไม่จ่ายตังค์ผมว่าไม่ได้จ่ายตังค์ผมครับที่กูมาหาป้าเนี่ยไปยืมไปยืมเงินป้าเขาเขารู้จักกับป้าเขา อืมไม่จ่ายตังค์เขาไม่จ่ายตังค์ครับกูไม่ได้จนถึงขนาดว่าต้องวิ่งหนีแท็กซี่จำหัวกระปายไว้ด้วย โธ่ นะกลุ่มแท็กซี่ไทยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดกูอ่ะไม่มีขึ้นมานะมึงโดนกูแน่ กูฟ้องมึงกลับหมดตัวแน่ อืมเล่นใครไม่ได้เล่นกับกู แล้วกูเป็นเอดส์ไอ้ตาแต่กูพูดมึงกูพูดมันดูดี ถ่ายมาเลยค่ะ ฉันไม่อายค่ะ ไม่ถ่ายหน้ามากมึงอายเหรอ ฮะ ไม่ถ่ายหน้าเหี้ยๆของมึงมาก หน้า